กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ วันนี้เรามาเล่น Inside Episode ที่ สาม นะครับ เรื่องราวดำเนินต่อไปหลังจากที่เราหลบหนีเจ้าผีพรายตัวนั้นมาได้นะครับ ตอนนี้เราขึ้นฝั่งอีกครั้ง แล้วก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อาคารขนาดใหญ่ครับ มาดูกันครับว่าภายในอาคารหลังนี้นะครับ จะมีอะไรที่ให้เราได้ต้องเผชิญหน้าต่อไปอีกทีนะครับ เอาล่ะผมก็จะเปิดประตูบานนี้นะครับ เข้ามาด้านในก็โอ้โหสไลด์ลงมาข้างล่างนะครับปึ๊บอื้อหือเกือบตายป่าวะเนี่ย โอ้โห แต่ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนที่อยู่ในกรงด้านหลังนะครับ ซึ่งผมลองยกดูครับ เปิดไม่ได้นะครับ ประตูบานนี้ เดาว่าบริเวณนี้น่าจะต้องใช้การควบคุมตัวละครตัวอื่นอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีตัวเฮลเมตที่ควบคุมอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหากันดูครับว่าจะอยู่ที่ไหนนะฮะ เอาล่ะเราเดินหน้ากันต่อนะครับ เอ๊ะ ตรงนี้เป็นลานกว้างเหมือนกับว่าเป็นพื้นทรายเลยครับคุณผู้ชมฮะ แล้วตรงนี้คืออะไรเอ่ย ขยับ เอ๊ะ ขยับไม่ได้นะครับ อีกที <laughs> ขอลองอีกทีอะ ไม่มั่นใจ เอาละครับ เข้ามาต่อนะฮะ ตรงนี้มีสวิตช์น่าจะใช้สำหรับเปิดตัว ควบคุมตะกี้หรือเปล่า เอ๊ะ มี สิบเก้า ขึ้นมา หมายความว่าไงเอ่ย แล้วก็มี เหยียบ แล้วก็ สิบแปด นะครับ แล้วก็มีตัวละครที่เราสามารถควบคุมสมองเขาได้นะครับ ยืนอยู่ สอง ตัว แต่ตอนนี้เราไม่มีอุปกรณ์นะครับ ตามที่ผมได้บอกไปฮะ ถ้าฉะนั้นเราก็เราจะต้อง อ่า ตรงนี้ไฟติดแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองขยับดู โอ้ ลงมาด้านล่างได้นะครับ เป็นลิฟต์นั่นเองนะครับ และน่าจะมีด้วยกัน สาม ชั้นนะครับ เพราะว่ามันมีสาม อ่า สามไฟ สามดวงด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวลงไปดูกันครับว่าข้างล่างจะมีอะไรนะครับ จะเจอ <laughs> ผีพรายอีกหรือเปล่านะครับ โอเค เข้ามาเจอเชือกนะครับ เชือกตรงนี้ต้องขึ้นไปแน่ๆแหละ แต่ว่าเราจะต้อง จะต้องหาวิธีการขึ้นไปฮะ มีแสงลอดมาแล้วก็มี เอ่อ เหมือนกับ รถรางขนาดใหญ่นะครับ ที่ดึงได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราคนเดียวเอาไม่อยู่นะครับ ฉะนั้นจะต้องหาพวกแน่ๆเลยครับ คุณผู้ชมครับ แต่ว่า ประเด็นก็คือ พวกเขาอยู่ตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนดูก่อนนะครับ อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ครับ อืม ตรงไหนนะเดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมลองฟังเสียงจะมีเหมือนกับว่าเสียงที่เป็นเหมือนกับระเบิดมาเป็นระยะระยะนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีการทดลองอะไรกันหรือเปล่าแถวๆนี้นะฮะ มีกลไกนะครับ กลไกลิฟต์นั่นเองฮะ ประตูฝั่งขวาเปิดนะครับ ผมมาฝั่งซ้ายก่อนครับ อ้าว โอ้ มีลูกกรงนะครับ โห มนุษย์พวกนี้นะครับ ถูกจับตัวมาแล้วก็ถูกขังไว้ด้วยแฮะ เออเว้ย มันอะไรกันแน่นะครับ <laughs> แต่ว่าผลักไปมันก็ไม่ร่วงนะครับ เรา เราไม่ เราไม่มีพลังมากพอนะครับ น่าจะต้องหาคนแล้วแหละ ไปดูกันครับว่าฝั่งขวามือจากลิฟต์เนี่ยจะมีอะไรที่ช่วยเราได้บ้างนะครับ หรืออาจจะเจอหมวกที่ใช้ควบคุมก็ได้นะครับ อืม ตรงนี้ต้องปีนขึ้นไปครับ แต่ว่ามันสูงเกินไปนะครับ โดดลงไปตายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นมีที่เดียวแล้วครับ เป็นที่ที่ผมไม่ได้ไปเมื่อกี้ก็คือชั้นล่างสุดนะครับ เอาละเรามาถึงชั้นล่างสุดแล้วครับ แล้วก็มาด้านฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้แน่ๆครับคุณผู้ชมฮะ มีกรงล้อตรงนี้สำหรับหมุนกลไกครับ เราเดินทางลงสู่ด้านล่างครับ แล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นรางรถไฟที่ให้เราไปต่อนะครับ โอเค อ๋อ เอ้ย โอ้ เดี๋ยว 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 อึ๊บ โอเค ทันครับ อืม เป็นคล้ายๆเหมืองเหมือนกันนะครับที่นี่ ฟังจากเท้าเวลาสัมผัสพื้นก็เป็นเหมือนพื้นทรายนะครับ อ่า นี่นี่ครับ ผมเจอแล้วครับ ด้านบนครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ หมวกที่ใช้ควบคุมนะครับ แต่ว่าเราจะต้องหาทางขึ้นไปครับ เอาละโดดลงน้ำก่อน ผีพรายตัวนั้นคงไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> มึงก็ตามล่ากูเหลือเกินนะฮะเมื่อกี้นะครับ สำหรับ episode ที่แล้วนะฮะ เอ๊ะ ตรงนี้ผมไปด้านไหนต่อได้บ้างเอ่ย ไม่มีบันไดขึ้นไปด้วยนะฮะ งั้นเดี๋ยวน่าจะต้องดำน้ำลงไปดูว่าไปด้านล่างได้หรือเปล่าครับ อ่า ไปได้นะครับคุณผู้ชมครับ ว้าว ตรงนี้มีทางขึ้นแล้วก็มีทางให้เราปีนด้วยนะครับ ตรงนี้ปีนได้นะฮะ โอเค เอ๊ะ ดูเหมือนว่าสถานที่ตรงนี้จะถูกทิ้งร้างเอาไว้พอสมควรแล้วนะครับ เอ้ย ไม่ถึง เดี๋ยวนะครับ ใจร้อนไปหน่อยฮะ มีเชือกตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็จะต้องใช้เชือกโหนข้ามไปนะครับ คุณผู้ชมฮะ อึ๊บ อีกทีนึง นี่ เอาละได้แล้วนะครับ ต้องสร้างความรุนแรงนิดนึงนะครับ เพื่อให้เชือกมันไปถึงนะฮะ โอเค อีก step นี้น่าจะได้ครับ ฮึบ อึ๊บ โอ้โห ถึงขอบพอดีฮะ โอ้โห เกมนี้เขาเรียกได้ว่ากะมาพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ เอาละครับ ผมจะหาทางกลับไปนะครับ นี่ถึงแล้วครับคุณผู้ชมฮะ กระโดดแล้วก็เอาเครื่องควบคุมมานะครับ ปึ๊บ โอ้โห <laughs> มีพรรคพวกมารับเรียบร้อยนะครับ เอาละตามมาเลย ทุกคนนะฮะ เดินแบบว่าซอมบี้มากๆนะครับ <laughs> เอ๊ะ ตรงนี้เป็นมีบันไดครับคุณผู้ชมฮะ น่าจะปีนขึ้นไปได้ครับ นี่ เอาเลยครับ มีเครื่องทุ่นแรงแล้วครับคุณผู้ชม เดินต่อไปครับ อ๋อ ผมต้องขึ้นมาถูกต้องแล้วนะครับ เพื่อที่จะใช้ตัว เอ่อ กงล้อนี้หมุนแล้วก็ลงไปรับเพื่อนๆของเรานะครับ ทั้ง ห้าหก คนที่อยู่ด้านล่างนั่นเองครับ โอเค ค่อยๆหมุนไปนะครับ เอาละขึ้นมาได้แล้วทุกคน อึ๊บ ปีนขึ้นมา นี่ เรียบร้อยนะฮะ สี่ท่าน ห้าท่านนี่นะครับ พนักท่านทั้งสี่นะฮะ ทั้งสี่ห้าคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันครับว่า จำนวนเท่านี้จะพอหรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่า คิดว่า เอาชัวร์ๆนะครับ ด้านล่างน่าจะต้องใช้คนเยอะกว่านะครับ สำหรับลากรถ รถรางคันตะกี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะ เอาละถึงชั้นที่สองนะครับ ขึ้นไปนะฮะ ชั้นที่สามนะครับ ผมจะไป จะไปฝั่งซ้ายก่อนดีกว่านะครับ มันเป็น เอ่อ ลูกกรงน่าจะใช้แรงผลักไม่มากนะครับ เอาละถึงแล้วครับคุณผู้ชมฮะ มาดูกันครับว่า จะผลักได้หรือเปล่าครับ ไม่น่าจะพลาดนะตรงนี้เนี่ย โอเค เอาละ อึ๊บ ต้องระวังร่วงลงไปด้วยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยฮะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งนะครับ ผมว่าเราน่าจะใช้วิธีการเหมือนกับว่าปีนบันไดเมื่อกี้นะครับ ให้เพื่อนของเราทั้ง สี่ห้า คนเนี่ยช่วยโยนเราขึ้นไปน่าจะได้อยู่นะครับ เอาละมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะถึงไหม <laughs> หรือว่าจะร่วงลงไปข้างล่างนะ อึ๊บ เดี๋ยวนะ ขอเข้าไปใกล้นิดนึงครับ เพื่อความชัวร์ครับ อึ๊บ โอเค โอ้โห เกือบไม่ถึงนะฮะ เอาเลยครับ โอ้ มีศพนอนอยู่นะครับ ไม่ขยับด้วยคนนี้น่าจะตายแล้วครับ เอาละผมจะพาเขาลงไปด้านล่างนะครับ น่าจะต้อง น่าจะต้องใช้ สำหรับ เอ่อ น่าจะเกี่ยวกับตัวเลข สิบเก้า นั่นแหละครับ ผมว่าน่าจะเป็นการรวบรวมหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองไปดูอีกทีนะครับ ว่าจะใช้กลไกตรงไหนนะครับ เอาละครับผมลงมาที่ชั้นสองนะครับแล้วก็มาดูกันครับว่า เอ่อเกมนั้นต้องการให้เราทำอะไรนะครับ นี่ไงครับคุณผู้ชมฮะเวลาเราเราไปเหยียบตรงแท่นตรงนั้นตัวเลขมันลดลงก็น่าจะหมายความว่าเราจะต้องหาจำนวนเอ่อคนให้เข้าให้เท่ากับจำนวนตัวเลขที่ขึ้นมานั่นเองนั่นก็คือสิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมเราแล้วก็น่าจะเป็น สิบแปด คนนะครับเพราะว่าเราก็หนึ่งคนใช่ไหมฮะ ก็น่าจะเป็นสิบแปดนะครับ เอาล่ะเราลงไปด้านล่างกันต่อครับ มาดูกับ puzzle นะครับฝั่งซ้ายนี่นะครับ เอาล่ะเราลองลากกันดูนะครับนี่นะครับได้พอดีเห็นไหมครับคุณผู้ชมต้องใช้คน ทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อผมว่าน่าจะวางไว้ตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ตรงตำแหน่ง ที่เป็นเชือกเราใช้เพื่อนเราช่วยโยนขึ้นไปได้นะครับ นี่น่าจะได้ครับ อึ๊บ <laughs> ไม่ถึงเดี๋ยวนะอึ๊บโอเค ถึงแล้วครับ ปีนเชือกขึ้นไปแล้วก็ น่าจะ เดี๋ยวนะครับผมขอดูแถวนี้ดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบนนี้หรือเปล่าครับ อึ๊บ เอ้าไม่ทัน อ๋อเข้าใจแล้วครับน่าจะต้อง น่าจะต้องให้มันเลยมาหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะ มากระโดดให้ให้ทันนั่นเองนะครับแสดงว่ารถรถเลื่อนรถเลื่อนนี้มันจะเลื่อนตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวต้อง เร่งกันนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไปให้ทันนะครับ เอาละ อืม ไปครับคุณผู้ชมฮะ ทันไหมเอ่ย ฮึบ เอ้ยอ๋อโอเคมันเพิ่งเลื่อนนะครับ ตะกี้ช้าไปนิดนึงนะครับเอาละเรามาได้แล้วนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนช่วยลากได้ด้วย เอ๊ะหรือว่าเข็นเองเฉยๆนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เอาละยังไงก็ตามครับเรามาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะปีนได้นะครับมันเป็น ขั้นไม้อยู่นะฮะ โอเค ตรงนี้ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ระแวงครับมีระแวงนิดนึงฮะ เอาละครับตรงนี้เป็นแอ่งน้ำนิดนิดนึงนะฮะ แล้วก็โอ้ข้างบนครับคุณผู้ชม มีตัวละครที่เราจะต้องช่วยอยู่นะฮะ แล้วอันนี้ยังไงเอ่ย กระโดด จับก็ไม่ได้เดี๋ยวลองเลื่อนมาครับ เอ๊ยยังไงนะเดี๋ยวนะครับ เอาละลองกดดูครับ อ๋อมันเป็นตัวที่ใช้เราช่วยช่วยเรากระโดดนั่นเองนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอากล่องไม้มาวางดูนะครับว่าจะช่วยดันหรือเปล่าหรือว่าจะจะ <laughs> ได้นิดเดียวนะครับ เอาละน่าจะ ต้องใช้วิธีให้มันเด้งขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เอากล่องไม้นี่นะครับมาวางด้านล่าง เพื่อที่จะให้ทำให้ดีดตัวได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ น่าจะได้แล้วแหละรอบนี้นะ เอาละดูกันครับ อึ๊บ ถึงไหม เออโอเค เอานะครับได้มาเพิ่มอีกสามตัวนะครับ เราไปกันต่อครับคุณผู้ชมฮะ ทีนี้ก็น่าจะเหลือตรงชั้นสองนะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมจำลูกกรงตอนแรกที่เราเข้ามาในพื้นที่นี้ได้ใช่ไหมครับมีตัวละครตัวหนึ่งที่ ซ่อนอยู่นะครับอยู่ภายในลูกกรงนั่นเองเพราะฉะนั้น เราน่าจะต้องกลับไปช่วยเขานะครับแล้วก็น่าจะ หาเพิ่มตอนนี้ผมว่ายังไม่ถึงสิบแปดนะยังน่าจะสิบ สิบต้นๆเอาละครับเรากลับมาที่ลิฟต์แล้วนะครับแล้วก็จะขึ้นไป ด้านบนนะฮะ ชั้นสองนั่นเองครับ ถึงแล้วยังเอ่ยเดี๋ยวนะใกล้แล้วครับ โอเค ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เราเดินผ่านมาฮะ ระยะทางนี้ค่อนข้างไกลพอสมควรนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นกรงที่เราโยนลงมาในตอนแรกนั่นเองนะครับโอ้ได้มาเพิ่มอีกสามคนครับ โอ้เยอะทีเดียวฮะ โอ้เป็นแก๊งเลยนะฮะ <laughs> ได้แล้วได้เรื่องแล้ว ไม่น่าจะอีกไม่น่าจะอีกเยอะนะครับน่าจะใกล้ครบแล้วครับ เอาละเราเปิดกรงตรงนี้นะครับเพื่อช่วยเพื่อนที่อยู่ด้านในครับ อ่าได้มาอีกหนึ่งคนครับแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปสำรวจดูนะฮะว่ามีอีกหรือเปล่าน่าจะมีครับเพราะว่ามีกลไกนั่นไงครับตรงฝั่งซ้ายมือด้านบนนะฮะ มีอยู่บนรถรางนะครับ แต่เราน่าจะต้องหาวิธี พาพวกเขามานะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปตรงกลไกบริเวณแท่นตรงกลางก่อนนะฮะ เอาละลองสับสวิตช์ดูครับนี่เห็นไหมฮะ มันเลื่อนมาครับคุณผู้ชมแต่ว่า มันมาไม่ได้ครับ ชิบหายแล้วเดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะ อึ๊บมันต้องยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมฮะ ต้องให้มันไปสุดฝั่งนู้นแล้วก็ เดี๋ยวนะ ลองแบบง่ายๆก่อนนะครับ เอ้ยยังไม่ได้เอาละเดี๋ยวลองเลื่อนดูครับ ยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะครับ อ๋อผมเข้าใจนะครับน่าจะต้อง ไปให้สุดนะครับแล้วก็ ให้มันเลื่อนกลับมาทีเดียวแล้วก็เราก็ยกนะครับแล้วก็ใช้ แรงเฉื่อยให้มันไหลขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะครับอึ๊บแบบนี้ฮะนี่โอ้ยังครับยังไม่ได้เดี๋ยวต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชมฮะ เอาละครับ คราวนี้ได้ไหม ลองเลื่อนมาดูครับ อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย ยังไม่มา <laughs> ไม่ยากว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เกมแม่ง เอ้า บทจะมาก็มา แต่ง่ายๆอย่างนั้นนะครับ โอเค ไม่มีปัญหาแล้วฮะ น่าจะครบแล้วนะครับผมว่าถึงขั้นนี้เดี๋ยวเราก็จะย้อนกลับไปที่ แท่นชั่งน้ำหนัก สิบเก้า คนเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห แน่นมากตอนนี้เพื่อนๆของเรานะฮะ เยอะสุดๆนะครับ อื้อหือ บางคนก็ไม่สวมกางเกงนะฮะ เอาเลยครับ เรามาถึงแท่นแล้วนะครับ มีนอนรออยู่แล้วหนึ่งท่านนะครับ เอาเลยครับ ประตูจะเปิดหรือเปล่า นี่ โอเค โอ้โห คนคิดเกมนี้ใช้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ กลัวนิดหน่อยนะ ไปดีกว่าครับ ไปต่อครับ แล้วผมได้ยินเสียงระเบิดนะครับ นี่ไงฮะ โอ้โห หมวกพังกระจุยเลยนะฮะ โอ้โห มีระเบิดเป็นช่วงๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกแบบ โซนิกเวฟอะไรหรือเปล่านะฮะ อุ้ย โอ้โห กล่องกระจุยอะ แล้วกูจะโดนไหมเนี่ย อุ๊บ โอ้โห ตัวแตก ว่าแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วเดี๋ยวนะครับ ฉากนี้น่าจะต้องเป็นฉากที่ใช้ความเร็วนะครับ เอาละผมรอจังหวะแล้วก็จะวิ่งไปให้ทันนะครับ เอาละได้แล้วไป ไปครับคุณผู้ชมฮะ ตรงนี้ อืม ฉิวเฉียดนิดเดียวครับ เอาละเห็นเครื่องสับสวิตช์ตรงนั้นครับ อึ๊บ โอ้โห ทัน แต่ว่าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้สับสวิตช์แล้วฝั่งไกลๆมันลง เพราะฉะนั้นผมน่าจะต้องสับสวิตช์ลงก่อนนะฮะ นี่ครับ เอาเราไปให้ทันครับคุณผู้ชม อึ๊บ อุ๊ย อื้อหือ เกือบโดน เดี๋ยวนะรออีกรอบนึงนะครับ เอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็นครับ โอเค ไป โอ้โห กล่องอะไรปลิวกระจุยกระจัดกระจายนะฮะ โอเค เรามาถึงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้น่าจะต้องปีนขึ้นไปนะครับ แล้วน่าจะต้องอาศัยไอ้แท่นหมุนๆตรงนี้นะครับ ขึ้นบันไดเราน่าจะต้องบล็อกตรงบันไดครับคุณผู้ชมฮะ นี่ เดี๋ยวผมรอจังหวะนะครับ แล้วก็จะปีนขึ้นไปนะฮะ น่าจะ น่าจะได้พอดีครับ อึ๊บ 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 โอเค ไม่โดนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ยังไงเอ่ย ต้องวิ่งไปทันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ อึ๊บ ไป นี่ กระโดด โอ๊ย อื้อหือ ไม่ทัน โอ้โห ไม่ทันนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมว่า เจ้าตัวแท่นหมุนตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าไอ้สวิตช์นี้มาสับหลอกเราหรือเปล่านะครับ เราน่าจะต้องอาศัยจังหวะที่แท่นมันหมุนไปนะครับ แล้วเราต้องวิ่งตามให้ทันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ เอาเลยครับ เดี๋ยวเรามาไม่สับสวิตช์แล้วก็ไปให้ทันกันดูครับ อึ๊บ โอเค รอด รอด step แรกนะครับ ใช่จริงด้วยครับคุณผู้ชมฮะ เราจะต้องวิ่งให้ทันนั่นเองครับ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ เอาละครับ มาถึงแล้วฮะ ไป อึ๊บ โอเค รอด้วย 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 <laughs> โอเค ทันแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เอาละ เราหลบหลังก้อนหินก้อนใหญ่อันนี้นะฮะ แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้สำหรับกระโดดนะครับ แต่ว่าผมน่าจะต้องขึ้นไปสับก่อน แล้วก็กลับมาหลบก่อนนะฮะ อึ๊บ อ่า ขึ้นครับ อึ๊บ โอเค ผ่านนะครับ โอ้ ตรงนี้ ตอนนี้คล่องเลยฮะ <laughs> แล้วตรงนี้อะไรเอ่ยนะฮะ ลองสับดูครับ เอาชิบหายแม่งเปิดประตูซะงั้น มันก็ยิงเข้ามาได้ดิ โอ้ย เอาละ น่าจะต้อง ยังไงก็น่าจะต้องเปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นประตูฝั่งนี้นะฮะ เอาละครับ ผ่านออกมาเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะ ตรงนี้มัน มันวิ่งไปได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อึ๊บ โอ้ย ยังได้อยู่ครับ เดี๋ยวนะ ก็มาได้นะ อืม เอ้า อ๋อ มันไม่มีตัวล็อกด้านล่างนั่นเองนะครับ โอ้ ใครจะไปรู้วะเนี่ย เอาเลยครับ เอาใหม่นะ เดี๋ยวต้องกะจังหวะ กะจังหวะไปให้ดีๆนะครับ อืม เอาละ ตรงนี้ยังได้อยู่นะครับ มาถึงขอบตรงนี้เราก็ต้องกะจังหวะให้ตัว Sonic Wave มันผ่านนะครับ เอาละได้แล้วครับ อึ๊บ ทันไหม โอ้ย ทันพอดีครับ แม่งไม่งั้นตาย แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย โอ้ มันสุดแล้วนะครับ เราน่าจะต้องใช้ช่วงจังหวะที่แกน แกนกลไกตรงนี้นะครับ หมุนแล้วก็ต้องกระโดดไปให้ทันนั่นเองนะครับ โอ้ย จะทันไหมเนี่ย หายแล้ว ปึ๊บ โอเค ทัน ฮึบ โอ้ย ตรง ตรงนี้จะโดนไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไหลไม่ทัน โอ้ย มันต้องกะจังหวะรอนิดนึงนะครับ สุดๆอ่ะ เอาละตรงนี้ผมไปได้ครับ น่าจะพอดีไหมเอ่ย อึ๊บ เอาละ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้รออีกนิดนึงครับ เอาละ ไป อืม พอดีครับ ข้างล่าง ผ่านพอดีนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้ไฟก็ดับดับติดติดนะฮะ โอ้โห ผ่านมาได้แบบหวุดหวิดนะครับ เอาละใกล้ถึงปลายทางแล้วยังเอ่ย น่าจะ ผ่านตรง Sonic Wave มาได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้ยเจอลิฟต์นะครับ เอาล่ะเราจะลงไปดูนะครับว่าจะยังมี Sonic Wave อะไรมา ก่อกวนเราอีกหรือเปล่านะครับ เงียบครับเอ้ยอ้าวยังมี อื้อหือโอ้โห โชคดียังไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าลิฟต์แม่งกระจุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับชิบหายแล้วโอ๊ยโอ๊ย อื้อหือ โชคดีนะที่มันยังไม่ร่วง โอ๊ยโอ้โหลง ติดชิบหายแล้วดำตกลงมาในน้ำ ต้องหาทางออกครับคุณผู้ชมแล้วทางไหนอะไรทีนี้เนี่ย เอ๊ะหรือว่าฝั่งฝั่งขวามือที่เป็นประตูหรือเปล่าครับเดี๋ยวนะฮะ อึ๊บ ดึงเปิดไหม เอ้ยอ๋อโอเคครับได้พอดีครับออกมาได้ วู้ สุดยอด ชีวิตมึงนี่ลำบากมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โห <laughs> เดินหมดแรงมานะครับ เอาเลยฮะ ตรงนี้สับสวิตช์นะครับแล้วก็โดดขึ้นไปครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ย ลำบากเหลือเกินนะฮะ เอาเลยครับสวิตช์ตรงนี้อ๋อ อ๋ออ๋อแต่จะต้องเปิดให้สุดนะครับ เอาละใกล้แล้วครับเปิดสุดแล้วก็โหนเชือกข้ามไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ ไม่น่าจะยากแต่ว่าต้องให้ทันนะครับนี่หวัดดีครับ โอ้ยโอ้โห เรียกได้ว่าแต่ละฉากนี่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงๆนะครับ <laughs> เอาเลยครับสำหรับ Inside Episode ที่สาม ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับตอนหน้าเราผมว่าเราน่าจะต้องดำน้ำกันอีกนะครับเอาล่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ติดตามกันต่อตอนหน้าครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ